เออ
เฮ้
เออ
เฮ้
เออ
เออเออเดี๋ยว
เออ
นี่มันดีมากแก
โอ้โห
เฮ้ย
ทรงผมมันสวยอะคนนี้
เออ
เนี่ยทรงผมโคตรเท่
ใช่โคตรเท่เลย
เอ้ยเสื้อขาวอ่ะใครก่อน
จีมินจีมิน
คือแบบ
อ๋อ
เฮ้ยทรง
โอเคถ่ายแล้วโอเคดีให้เลย
อย่ายังกินยังกินยังเลย
ซาราเฮโยเอ้ย
ซารังเฮโยขอบคุณนะครับผม
อันยองอาซิโยเออเออ
ซาราเฮโยแปลว่าอะไร
ซารังเฮโยแปลว่าสวัสดี
ตี
ซาราเฮโย
ดอลี่แปลว่ารักโอเคพร้อม3 2 1คำซาฮัมนิดาไอ้กูนกขอบคุณรับ
รัส ซาราเฮโย
ซาลาเฮโย
อันยองฮาเซโยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องซูไฮมิน
เน็กซ์ สวัสดีเวิร์
วัส
โอเคนะครับผม วันนี้พวกเราก็จะมา react เพลง
Butter
ของ
BTS
อาร์มี่ปลื้มใจนะครับผมอาร์มี่แค่คนเดียวนะคนอื่น
เฮ้ยอาร์มี่นะอาร์มี่เหมือนกันแค่วันนี้วันเดียว
และวันนี้ผมก็ใส่เสื้อสีเหลืองด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเข้าให้กับคอนเซปต์นะครับผมเนยก็สีเหลืองนะสายเหลืองนะครับผมเอ้ยคนละเรื่องพวกมึงอ่ะคือนัดกันว่าจะใส่เสื้อสีเหลืองกันทุกคนนะแต่ ใส่คนละสีหมดเลย
แบบ น้องก็สีลุง
ก็แล้วแต่พวกมึงแล้วกัน
นี่แหละ
เข้าให้กับคอนเซปต์ก่อนจัดทรงแบบหนึ่งมีกล้องอยู่ข้างหน้า
ไอ้
แล้วก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้คือแบบอยู่อันดับหนึ่งของประวัติศาสตร์ยอดวิวขึ้นเร็วสุดยอดไลค์ขึ้นเร็วที่สุดนะครับผม108 ล้าน108
หนึ่งในนั้นก็
ล้านวิวใช่ไหมอันดับ2ก็ยังติดที่ BTS อยู่นะครับผมเรียกเลยว่าไม่มีใครครองได้เร็วกว่านี้อีกแล้ว อันนี้ก็ขอเสริมนิดนึงนะครับเพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลยนะแต่นะไม่ก็อังกฤษ
เอาแรงๆเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปรับชมกันแล้ว
พร้อมแล้วครับ
One
ไปกันเลย
let's go
Let's go
จานนึงนะโอ้โห
เดี๋ยวอันนั้นเดนไม
Let's go
เฮ้
เออ
เฮ้
เออเออ
เออ เออ
ไปเลย เอ้ยคอมาวะเฮ้ย
ก็มา
ฉันอยากได้ตามหูของชาแนล
ชาแนลมันเป็นแสน
ต่างหูนะประมาณ60,000 บาท
ถ้าเป็นกระเป๋าแสน
โอ้โหมา
มึงตอนแหลกเกิน
นี่มันดีมากแก
โอ้โห
ทรงผมมันสวยอะคนนี้
เนี่ยทรงผมโคตรเท่
เอ้ยเสื้อขาวอ่ะใครก่อน
จีมิน
คือแบบ
เฮ้ยทรงจีมินยังไม่เท่าเลยไม่สวยเลย
โอ้วีโคตรเท่
เหนื่อย
เฮ้ยจีมินตัวจริงอยู่นี่
อันนี้จอมว่อง
อันนี้มาเมง
นี่โคตรเท่ทรงผม
โคตรเท่เลย
ตัดผมด้วยนะ
แม่งตัวเองก็ชื่อวีด้วยนะประเด็น
ว้าวชักว่าว
พี่จินนะฮะผมแต่เจ้าตัวไม่มา
ทำทรงตึงแต่ไม่ตึง
นี่โคตรเท่เลย
ชีสใคร
ไม่นะไม่ถึงแว่นตาเท่จ้า
จีมินอยู่แล้วครับผม ฟัง
โอ้เป็น ไงครับทุกคน
มันเป็นประเด็นไงครับทุกคน
เอ๊ะแล้ว
มันเท่จัดเลยพวกมันเลย โคตรเท่เลย
ชงกุก
คนเป๊ะคนเป๊ะเป๊ะจัด
สเต็ปนี้ เอาจริงอยากไว้ทรงจองกุกมาก
Apa lapor ni? Kau ni, kau ni, kau ni. เออ
Apa ilah pada ni pak pada.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สายแรปนะครับ
แต่กล้ามากโอ้โหมึงดูเขาอยู่แบบนิ่งมาก
นี่
ไม่มีเกาหลีเลย
เข้ากับเสือเลยเสือทุยเข้ากับเสื้อเลยนะครับผมเหลือง
โอ้อยากฟังแนวเกาหลีอยากฟังเกาหลีเสียงไม่มีเกาหลีเฉยเลยมีแค่อังกฤษ
ไม่จะเกาเหล่าอ่ะ
เออ
ทำไมมึงโง่จังปะ
Ada tu, ada makan.
เรียกแล้วว่าบังทัน ข้ามภาษาเลยนะร้องอังกฤษ
What's that?
What's that? What's that?
ยัง
โอ้
ไอ้คุยนะประเด็น
ไม่อร่อยเลย
อร่อย
ไปซื้อที่ไหนได้อีก
ผมหิว
ใครสั่ง
โอเคครับผมตอนนี้ก็
หันหลัง
โอเค มันจะไปอยู่ตรงนั้นทำไม เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวนี้นี่ได้รับไปเนี่ยเราได้รับไปนะฟ้าเลย
อย่าเลย
หลังจากที่รับชมไปเรียกเลยว่า ภูมิใจในตัวบังทันนะครับผมแต่จะบอกว่าเพลงนี้ปังนะครับผมเพลงนี้เป็นแนวแบบ dance dance pop นะครับผมเรียกได้ว่ามันสนั่นหันจำตุงนะครับผมอย่างเดียวนะมันก็เป็นดิสโก้ครับก็มันเช่นกันเป็นเพลงซัมเมอร์นะก็แบบมันๆหน่อยแล้วก็ขอถามหน่อยรู้สึกยังไงกันบ้างฮะคนที่ไม่ใช่อาร์มี่คนที่ react ครั้งแรกรู้สึกยังไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นฟังดูทอแหลคิดยังไงกับเพลงฮะคิดว่าดนตรีดีไหม
ได้ดี
ดีดี
สเต็ปแบบ
ดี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 
ตรงจังหวะพอดี
ดีดีดีใช่ไหม
ดี
ได้โอเค
ดีกะปิ
พี่บอกว่าดีนะครับผม MV ก็แบบสวยสดใสมากเลยนะครับผม วีรู้สึกยังไงบ้าง
เทาแต่
วีรู้สึกไงครับ อยากวีมาหลายวันแล้ว
ไหนนะ
แอบดูไปครึ่งแล้วนะแอร์รู้สึกยังไงแอร์มาสองครั้งแล้วคลิปเก่า
ก็ดีเหมือนเก่า
ๆก็ดีเหมือนเก่าเหมือนเก่าเลยนะครับผม
ไหนวะ
ต้องเหมือนใหม่นั่นแหละ บางทีเก่าๆมันก็ไม่ดีเนาะ
ดีเหมือนเก่าหรือดีเหมือนกัน
แล้วคุณลังเหรอครับ ยังไงวะ ตื่นเต้นเนาะไม่เชื่อ
อย่าเลย
คุณอาไทยคุณรู้สึกยังไงครับ คุณอาไทยคุณบอกว่าคุณไม่ชอบแมนยูแต่คุณถือ
อะไรยอม
แล้วคุณวิลล่านะคุณวิลล่าคุณวิลล่าก็ต้องมานะครับ
โอ้ยรักแกนี่
คุณวิลล่า
ไม่
ฮะมันไม่เห็น
มากับเพื่อนมากับเพื่อนนะ
คุณวิลล่ารู้สึกอย่างไรครับมันรู้สึกอย่างไรนี่
รู้สึกว่า
รู้สึกว่ารู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกดีครับ
เอ้ย
ดีรู้สึกดีไม่ได้กินน้ำปั่นนะครับ อันนี้ react นะ
ยังไม่ได้
ไม่ แล้วคนที่อยู่อย่างนี้อย่างคุณ
นี่ไง
ไป
เก็บทรงไม่อยู่จริง
โอ้โห
เฮ้ยคุณนาฟาดนะครับผมรู้สึกยังไง
ไอ้เหี้ยหน้าฟาดเลยอ่ะเกินไปนะ
รู้สึกยังไงครับผม
โหรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ากูไม่อิน
อาร์มี่ใจเย็นนะครับผมอย่าเพิ่งมาถล่มนะ
อันนี้ล้อเล่นนะอันนี้ล้อเล่นแบบดีมากอ่ะเต้นี่คือแบบดีดีมากเลยอ่ะเพลงก็สุดยอดเลยนะโอ้โหอยากฟังเกาหลีเด็กมีอังกฤษโอ้ทอลี
เรียกว่าดีครับที่เขาแบบสามารถเจาะกำแพงเรื่องภาษาได้นะครับผมเพลงนี้ก็อังกฤษเหมือนเดิมฟังนะครับผม มาลาหน่อยมาลาหน่อยวิลล่ากับคุณ
อาไทย
มาลาหน่อยมาลาหน่อย
อ๋อมาลาได้หรอ
เฮ้ยดูตัวติงดูตัวติงของคลิปวันแน่ดูตัวติง
โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
จัดส่งมากี่ชั่วโมงแล้ว
นะถ้าโลตอนนี้น่าจะ10-11 ชั่วโมงละ
โอ้
คือแบบว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนจากเซิงตลอดเลยไง
ตอนมึงนอนก็อย่างนี้เนาะ
เออใช่แบบมึงเป็น infinity
แล้วฮะคุณลาวิวเอา
ลาวิวเฉยเลย
โอเคครับผมยังไงก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมทั้งคนดูแล้วก็คนด้านหลังและก็ข้างหน้าทั้งหลายนะครับที่มายอมเสียสละ react แม้ว่าจะไม่เต็มใจก็ตามนะครับผมเรียกเลยว่า
อันนี้โดนบังคับมา 100%
เรียกได้เลยว่าอาร์มี่ทั้งหลายต้องมาดูว่าคนทั่วไปจะเป็นยังไงเมื่อ react บังทันโซยอนดันดันโซยอนเด
และโดนดราม่าหลังจากนี้
โอ้โหอาร์มี่ใจเย็นนะครับผมเรียกได้เลยว่าอาร์มี่คนเดียวผู้นี้นั่งงงอยู่ในดงคนทั่วไปนะครับผมคลิปเก่าปอจีแอร์นั่งงงอยู่ในดงติ่งนะครับอันนี้ติ่งนั่งงงอยู่ในดงคนทั่วไป
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วย
อ๋อ
ลุย
เปิดเลยยังไงก็ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
แชร์
เมื่อกี้ยังพร้อมอยู่นะนี่เงียบแล้ว
ใช่
เอาใหม่3 2 1อ่ะฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
แล้วก็กด
Dislike
อันนี้จะ
เอ๊ะโยนออกไปดิ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
กด subscribe
มีการต้องท่องด้วยนะ
ใคร
จะมองหน้ากูทำไมมองกล้องทำไมหน้ากูแบบเหมือนจีมินนะก็แบบ
ไม่น่ารักอะไรไงน่ารักอะไร
อันนี้เรียกเป็นภาษาจีนเลย
เอาใหม่กดไลค์กดแชร์เอาใหม่
1 2 3
อย่าฝากกดจะกด
อะไรวันนี้
ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
แล้วก็กด
subscribe
เล่มกด
กระดิ่ง
ดิ้ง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 ปิ้วปิ้วปิ้วโอเคนะครับผม
รับแต่นี่โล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 
โอเคครับผมงั้นก็คำซาฮามิดาอันยองเซโย all everyone นะครับผมอาร์มี่ทั้งหลายงั้นก็อะไรที่เลยเถิดรู้เลือดเถิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมด้วยความที่
ครั้งแรกในชีวิตอะเนาะ
ครับผม
บาย
แต่ละคนก็มีความกระโปงอยู่บ้างนะครับผมไม่ใช่ไม่ทุกคนนะครับบางคน
โอเค
Tao apa kamu kau ni?
Kalau tahu kek nama apa kan? Kalau tahu kek di Amayo.
โรงเรียนสถิตภูผา
ไม่
ปัตตาภูเก็ตแหละปัตตา
เราบนภูเขา
โรงเรียนภูเขา โรงเรียนจำไม่ได้
มีด้วยเหรอ
โรงเรียน
เย่